จากถนนซัลฟอร์ดสู่ตำนาน เรื่องราวของพอล สโคลส์ พอล สโคลส์ไม่ใช่อัจฉริยะด้านฟุตบอลทั่วไป เขาเกิดในเมืองซัลฟอร์ดประเทศอังกฤษ เขาไม่ได้หลงใหลในกีฬา แต่สนใจถึงความสุขที่แท้จริงของเกมฟุตบอล เขาฝึกฝนทักษะของเขาในสนามเด็กเล่นที่ขรุขระ เท้าซ้ายของเขาเป็นไม้กายสิทธิ์ที่สามารถเสกได้ตามใจคิด และปลดปล่อยการโจมตีอันดุเดือด พรสวรรค์ของเขาดึงดูดสายตาแมวมองของ Manchester United สโคลส์วัยรุ่นขี้อาย พบว่าตัวเองอยู่ในอะคาเดมี่ที่มีชื่อเสียงภายใต้การนำของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันผู้เป็นตำนาน ที่นี่อัญมณีดิบได้รับการขัดเงาแล้ว เฟอร์กูสันตระหนักถึงศักยภาพของสโคลส์เลี้ยงดูเขาเคียงข้างสตาร์ดังในอนาคตอย่างไรอัน กิกส์และเดวิด เบคแฮม เป็นเจเนอเรชันใหม่ในยุค 90 ที่จะครองฟุตบอลอังกฤษ สโคลส์ประเดิมสนามอย่างเป็นทางการในปี 1994 แม้ว่ารูปร่างจะดูเล็ก แต่วิสัยทัศน์และการผ่านบอลของเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ เขาไม่กลัวที่จะโดนประกบสอง เขาสกัดบอลด้วยความดุดัน สโคลส์ได้รับสมญานามว่า Ginger Prince ซึ่งหมายความว่าเจ้าชายขิง ซึ่งมาจากผมสีแดงของเขา และกลายเป็นหัวใจสำคัญของกองกลางยูไนเต็ด ถ้วยรางวัลตามมาเหมือนการหมุนของเข็มนาฬิกา ตำแหน่งแชมป์ลีก FA คัพและแชมเปี้ยนลีกล้วนได้มาจากส่วนหนึ่งของสโคลส์การยิงระยะไกลของเขากลายเป็นเครื่องหมายการค้าทำให้แฟนๆ และผู้รักษาประตูต้องตกตะลึง สโคลส์ประกาศอำลาวงการครั้งแรกในปี 2004 โดยต้องการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น สิ่งล่อใจของเกมนั้นดึงดูดใจเขาเป็นอย่างมาก และเขาก็กลับมาอีก 2 ปีต่อมา การกลับมาเล่นครั้งที่ 2 นี้ทำให้เขาเพิ่มถ้วยรางวัลให้กับยูไนเต็ดของเขา ประสบการณ์ของเขาชี้แนะผู้เล่นยูไนเต็ดรุ่นใหม่ ในที่สุดในปี 2013 สโคลส์ก็แขวนสตั๊ดของเขาตลอดไป เขาทิ้งมรดกไว้เบื้องหลังในฐานะหนึ่งในกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล สโคลส์ไม่ได้เป็นเพียงไดนาโมแบบ box to box เท่านั้น เขามีการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของความสง่างามและความก้าวร้าว วิสัยทัศน์และความกล้า เขาเป็นนักฟุตบอลของนักฟุตบอล เป็นอัจฉริยะผู้เงียบขรึม และปล่อยให้การเล่นของเขาพูดออกมาแทน อาชีพหลังการเล่นของสโคลส์ไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนัก เขามีเวลาสั้นๆ ในฐานะผู้จัดการทีมและผู้เชี่ยวชาญ แต่ดูเหมือนว่าหัวใจของเขาจะอยู่กับสโมสรบ้านเกิดของเขาอย่างซัลฟอร์ดซิตี้ ซึ่งเขาร่วมเป็นเจ้าของทีม เรื่องราวของพอล สโคลส์เป็นข้อพิสูจน์ถึงความทุ่มเทพรสวรรค์และความมหัศจรรย์ที่ปรากฏบนสนามฟุตบอล เขาเป็นตำนานของ Manchester United ที่อยู่ในใจแฟนบอลทั่วโลกตลอดไป